กินข้าวกันดีกว่าจ้าเราจะไม่พูดเยอะนะคะน้ำลายแตกแล้วค่ะแซ่บเวอร์นะคะน้ำพริกปลาร้าปัวปังมา <laughs> แซ่บแซ่บ อืม เนื้อแบบละลายในปาก นุ่มมาก ของเขาหน่อยค่ะแม่ <laughs> ตุย ตุยปลาร้า ชน นกน้อยมาอีกแล้ว เป็นดาวมาก อืมลมแห้งอะไรจะตรง ฟิน คุณค่าที่คุณคู่ควร แซ่บคัก ลดน้ำหนักบ่แนะนำกับเมนูเนี่ย กินข้าวเบิดกระตัน ปกติเผ็ดก็สิแล่นหาของหวานกินข้าวเสร็จแล้วรุ่นนี้บ่มีจ้ะ กาแฟเย็นจ้ะ โอ้ยอิ่มโดน จนฮอดแลงปัด หืม อยากให้ชิมมากเลยค่ะ มะเขือ ฟินมาก ตอนแรกมาแม่นมะเขือเฒ่า ซื้อมาใหม่ๆมันบ่เฒ่า อ่อน อืมแมงวันมาแล้วค่ะ อย่ามาแย่งฉันกินนะ ของแซ่บจะรู้ไหมเนี่ย อืมหัวเขียวเชียว แซ่บหลาย หยอดมาละ อ่อนดีคักพี่น้อง ปะ อืม เจ้ารู้บ่อาหารแบบนี้คนทั้งบ้านอาจสิบ่สะออนเด้อสำหรับนางเนี่ยมันห้าดาวเด้อจ้ะ five star เลยล่ะ ten star เอายกให้เป็นสิบดาวไปเลย มักหลาย กับปลาแดก อืม แซ่บ กินเล่นสิแซ่บใส่เด้อจ้ะเด้อ บ่แนะนำ อืม ตุ้ย ที่สุด Good combination ปลาร้ากับตะไคร้เนี่ยเข้ากันมาก หอมละมุน หอมอโรมา <laughs> บวกกับเนื้อย่างแบบนุ่มๆ อืม แซ่บ ฟินไม่ไหว อืม ไปแล้วจ้ะพี่น้อง พริกขี้มุกใหญ่แล้วลมกับพัดลมหนาววินวิน ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
หลายคนถามเมี่ยงปลาร้าตำจั่งใดแม่นบ่จ้า นี่เลยค่ะมักพริกแช่แข็งจ้ะ ตำพร้อมกันกับมะขามเปียกเจ้าเห็นบ่จ้าอันนี้คือตอนมะขามเปียกได้จ้าอยู่ใต้ครกตำเลย ใส่ตะไคร้ลงไปจ้ะ ตำให้ละเอียดนะคะ น้ำปลาร้าสามช้อนโต๊ะจ้า เรียบร้อยค่ะ อร่อยพร้อมเสิร์ฟจากกับเนื้อสเต็กย่างแบบนุ่มๆนะคะ แล้วก็ผักสดอีกหนึ่งคันรสข้าวเหนียวหนึ่งกระติบจ้ะ ใส่เป็นกระติบน้อยๆมาแบบนี้นะคะ น่ารักตะมุตะมิจะได้ไม่กินเยอะนะคะ เมนูนี้บอกเลยว่าแซ่บกินข้าวหมดกระติบจ้ะ